สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ คลิปนี้ก็เจอกับลุงเนียงอีกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้ลุงเนียงก็ได้นำสูตร บนนะครับ2ตัวมาตัว บางครั้งก็มาทั้ง2ตัวนะครับกอดคอกันมานะครับ สูตรนี้ ความแม่นยำถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราก็มาดูคำเตือนก่อนนะครับ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกตัวเลขเป็นแค่แนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการเล่นพนันทุกชนิด ขอบคุณครับ เอาละครับทีนี้เราก็มาเข้าเรื่องกันนะครับ การคำนวณเรามาดูว่าการคำนวณยังไงนะครับ ก็การคำนวณก็ง่ายๆนะครับ สูตรนี้นะครับ ใช้ เลขท้าย2ตัวล่างนะครับแล้วก็ เลข3ตัวหมุนครั้งที่2เท่านั้นเองนะครับ ก็ วิธีคำนวณนะครับ ก็ใช้หลัก10นะครับ หลัก10 2ตัวล่างนะครับ5ครั้งนะครับจำไว้ให้ดีนะครับ5ครั้ง บวกหลักร้อย3ตัวหมุนครั้งที่2นะครับ1ครั้ง แล้วก็บวกกับหลักหน่วย3ตัวหมุนครั้งที่2 1ครั้งแล้วก็บวก2คงที่นะครับ ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่นั้นให้ บวก1นะครับ แล้วจะได้ เลข วิ่ง2ตัวนะครับวิ่ง2ตัว บนนะครับ เรามาเริ่มบวกกันเลยก่อนอื่นเราก็บวกตัวเลขที่บวกกันหลายครั้งก่อนนะครับ ก็3 5ก็15นะครับก็ได้5นะครับ5บวก0ได้5 5บวก6ก็เป็น11 11บวก2ก็เป็น13นะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ3 3บวก1ก็ได้4นะครับ ต่อมา3ตัวบนก็ออก503นะครับ503เอาละครับ3ก็มาที่หลักหน่วยนะครับ งวดต่อมานะครับ8 5 40ก็ได้0นะครับ0บวก9ได้9 9บวก5เป็น14 14บวก2ก็เป็น16นะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ6 6บวก1ก็ได้7นะครับ ต่อมา3ตัวบนก็ออก3 3 6นะครับ3 3 6 6นะครับ ก็มาที่หลักหน่วยนะครับ สูตรนี้นะครับ มาเฉพาะหน่วย10เท่านั้นนะครับ ไม่เกี่ยวกับหลักร้อยนะครับ หน่วย10บนนะครับ งวดต่อมานะครับ2 5ก็เป็น10ก็ได้0นะครับ0บวก0ก็ได้0 0บวก1ก็ได้1 1บวก2ก็ได้3นะครับ3บวก1ก็ได้4นะครับ ต่อมา3ตัวบนก็ออก0 4 1นะครับ4ก็มาที่หลัก10นะครับ งวดต่อมานะครับ4 5 20ก็ได้0อีกนะครับ0บวก5ได้5 5บวก9เป็น14 14บวก2ก็เป็น16นะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ6 6บวก1ก็ได้7นะครับ ต่อมา3ตัวบนก็ออก8 6 7นะครับ2ตัวกอดคอกันมานะครับ ทั้ง6แล้วก็7นะครับ งวดต่อมานะครับ2 5เป็น10ก็ได้0อีกนะครับ0บวก2ได้2 2บวก2ก็ได้4 4บวก2ก็ได้6นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ6 6บวก1ก็ได้7นะครับ ต่อมา3ตัวบนก็ออก6 0 6นะครับ6 0 6ก็6ก็มา หลักหน่วยนะครับ ทีนี้เรามาดู งวดประจำวันที่ 16 เดือนกันยายน 2567 นะครับ จะได้เลขอะไรเรามาดูกันนะครับ 9 5 45 ก็ได้ 5 นะครับ5บวก2ก็เป็น7 7บวก2ก็เป็น7 7บวก2ก็เป็น9นะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ9 9บวก1ก็ได้0นะครับ งวดนี้ ค่อนข้างมั่นใจนะครับ มาชัวร์นะครับ ให้ท่านผู้ชมลองนำไปพิจารณาดูนะครับ ถ้าชอบเหมือนลุงเนียง ก็ตามนะครับไม่ชอบก็ผ่านนะครับ มาอะไรนะครับวันที่ นะครับ ลองดูนะครับชอบตัวไหนนะครับระหว่าง9กับ6นะครับ ซึ่ง ไปก่อนนะครับสักครู่นะครับ เฉพาะ 10 หน่วยนะครับ เด่นบน ลองดูนะครับ ลองนำไปพิจารณาดูนะครับ บนนะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ลุงเนียงก็ต้องขอลาท่านผู้ชมเท่านี้นะครับ ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดีมีตังใช้นะครับ สำหรับลุงเนียงเองก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ